แล้วเราก็มาเลื่อยด้านนอกออกนะครับให้ห่างจาก ตัวเนี้ยประมาณมิลนึงนะครับ แล้วก็ตะไบแต่ง ให้มันห่างจากซุ้มตัวซุ้มหน้ากากเราให้มันประมาณ มิลครึ่งกันนะแต่ว่า ไม่ต้องให้ใหญ่มาก ประมาณมิลถึงมิลครึ่งพอนะครับ ถ้าใหญ่มากไอ้ พระแกนพระเราจะขอบพระเราจะกว้างนะครับ จะทำให้ดูเทอะทะ ยิ่งแคบยิ่งสวยนะครับ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วเราเอามาทาบกับพระก่อนครับ เราวาดเส้นรอบไปก่อนวาดเส้นแกนไว้ก่อนนะครับ เพราะเวลาเราแต่งแกนนะมันจะพอดีกับ หน้ากากนะครับ นี่นะครับวาดอย่างนี้ก่อนนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะ คราวนี้เราก็มาแทงลายนะครับเรามาแทงตาม ลายด้านในนะครับ กล้องเป็นไรวะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอากระดาษออกก่อนนะครับ จะได้เห็นลายชัดๆ แทงตามลายซุ้มนะครับ แผ่นรอง แทงตามลายด้านในนะครับ แล้วก็กระดาษทรายขัดออกนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับหน้ากาก เนี่ยเราก็มาแต่ง องค์พระได้แล้ว แล้วก็ติดหน้ากากไปก็จะเสร็จแล้วนะครับ